ครับ สวัสดีครับ ตอนเย็นๆครับ วันนี้ก็มาขายที่ดินแล้วครับ ที่ดินว่างครับ ตรงนี้เป็นที่ดินว่างครับ ติดถนนใหญ่ครับ พิกัดก็อำเภอนาจะหลวยอุบลครับ เส้นทางไปอุบลแล้วก็เข้าตัวอำเภอ ห่างจากตลาดสดก็ประมาณ 300-400 เมตรครับ ที่ดินว่างครับเขาทุบตึกออกแล้ว เผื่อมีใครสนใจครับมาทำธุรกิจค้าขายครับอำเภอนาจะหลวย ค้าขายดีครับเศรษฐกิจกำลังจะดีครับ เป็นพื้นที่ว่างครับ ติดถนนครับ หน้ากว้าง 17 เมตรครับ ด้านหลัง ยาว 40 เมตรครับ แต่ว่าราคามาพูดคุยกันได้ครับ รู้สึกจะกว้างครับกว้างขวางดี ทำร้านทำอะไรก็ได้ครับธุรกิจค้าขายคาแคร์ก็ได้ อยู่ใกล้กับโรงเรียนมัธยมครับ สนใจก็ทักมาครับ ติดถนนครับ ทำเป็นธุรกิจค้าขายได้สบาย โน่นทางไปตัวเมืองอุบลครับ นี่ก็ไปตลาดสดครับ ตัวอำเภอนาจะหลวยโรงเรียนมติดๆนะครับ ติดกับโรงเรียนมนะครับหน้าโรงเรียนมนะ โรงเรียนมัธยมนะครับ สนใจก็ทักมาครับ เดี๋ยวลงเบอร์โทรไว้ใต้คลิปครับ นี่ตึก สำหรับคลิปนี้ก็คงพอแค่นี้นะครับ ถ่ายแบบคร่าวๆครับ ยังไงก็มาโทรมาคุยกันครับ ต่อรองราคาเขาได้ครับ สวัสดีครับ สนใจก็ทักมาครับ โทรมาครับ